สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ตอนเช้า มื้อนี้มาสวัสดีทักทายเนาะจ้าเนาะ อยู่ใต้ต้นพลัมจ้า นี่ ใต้ต้นพลัม หน่วยใหญ่แล้วจ้า หน่วยใหญ่แล้ว เดี๋ยวสิพาเบิ่งสวนรอบบ้านเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้บ่ทันได้มีฝน มื้อวานฝนตก มื้อก่อนก็ฝนตก เดี๋ยวมื้อนี้สิพาย่างเบิ่งเนาะจ้าเนาะ สวนอยู่หลังบ้าน เช็คเบิ่งดูว่าฝนตก ผักเฮา ผลไม้เฮาเป็นจั่งใด เดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้า นี่จ้า มุมโปรด มุมโปรดของแม่ Jeab นี่จ้า เบิ่งพลัม ใหญ่แล้วจ้านี่ ลูกใหญ่ลูกโต นี่เลย เดี๋ยวก็สุกจ้า งามบ่จ้าเพื่อนๆ เป็นตากินแซ่บเนาะจ้าเนาะ ว่าบ่ นี่จ้า ถ่ายรูปเอาจักหน่อยกันนะ คือวิวงามแท้ นี่ ไปจ้า พาไปเบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ ดอกไม้ก็พัง ก็เฒ่าเบิดแล้ว นี่ก็สิเป็นฟักทองคือเก่าล่ะจ้า บักอึ โอ้ย น้ำขังจ้า น้ำขังบักอึกับบักบวบ เอาไม้มาค้าง สิได้กินอยู่ดอกสองหน่วย ฝนตกมาก็ดีจั่งหนึ่งจ้า พืชผักนี่ได้น้ำ มะเขือเทศบ่ค่อยติดลูกเด้อจ้า เขือเทศบ่ค่อยติดลูกเลย แต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะจ้าเนาะ เฮาปลูกกินเอง บ่ได้ปลูกขาย เหลือกินก็จั่งขาย นี่จ้า บักเขือเทศสวยๆ อันนี้พันธุ์หยังน้อนี่เนาะ ปลูกรวมกันบ่ฮู้จักพันธุ์ นี่ อันนี้ก็งามจ้านี่ อันนี้แพงอยู่เด้จ้า ขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตน่ะ ตื่นเช้ามาเจอจั่งซี้ก็มีความสุขจ้า พืชผักที่เฮาปลูกเอง เบิ่งแหน่ คืองามแท้ สะออนอีกแล้วจ้า มะเขือเทศ มะเขือเทศนะจ๊ะนะ เด็ดกิ่งออกก่อน ให้ลาวได้สูง สูงจนเทิน เบิ่งบักพริกเนาะบัดนี้ เบิ่งอีกแล้ว บักพริกแม่เจี๊ยบ พู้นน่ะ เบิ่งต้นนี้แหน่จ้ะ เบิ่ง ดกคักดกแน่ เบิ่งแหน่ มีจักหน่วยล่ะต้นนี้ งามคัก พริกก็ออกดอกเด้อจ้า นี่เบิ่ง ออกดอกงามๆ ออกดอกใบเขียวงาม แม่เจี๊ยบพรวนดินใส่ปุ๋ยแม่จ้ะ ใส่ปุ๋ยเบิ่ง บักพริกดก โอ้ย มีความสุขเด้ บักพริกออกดอก พุ้นน่ะ ปลูกส่ำนี้ล่ะจ้า 20 กว่าต้น เบิ่งบักอึ <laughs> ฟักทองมาเกิดแซมบักพริกจ้า แม่เจี๊ยบเห็นอยู่ตอนปลูก ตอนปลูกก็บ่เห็นดอกในมันน่ะ พอแต่ทีนี้ลงพริกไปกะขึ้นมา ก็ปล่อยไว้ใหญ่เลยเนาะจ้าเนาะนี่ เบิ่งแหน่ ไปต่อเนาะจ้าเนาะ ไปต่อ อุ๊ย ก่อนสิไปมานี่เปียง เบิ่ง ดอกผัก ดอกผักเซลเลอรี่ หอมป้อมก็ออกใบแล้วเด้อจ้า หอมป้อมนะ เบิ่งแหน่ หอม สวยๆ เบิ่งจ้าบัดนี้ มะเขือเทศพันธุ์นี้ คือมีอยู่สองหน่วย สามหน่วยข้างบนจ้า พันธุ์นี้ต้นเดียว ซื้อเบี้ยมา 6 ปอนด์ ต้นนี้ อันนี้ก็สิเป็นต้นทูนเด้อจ้า เบิ่ง ต้นทูน มีสามต้นอยู่ข้างนอก แยกออกมาปลูก สิเป็นกะหล่ำจ้า กะหล่ำ อยู่ข้างในกะหล่ำ บ่ทันได้ห่ออยู่ แมงกินว่าซั่น นี่ก็คะน้า เอาไว้เอาพันธุ์ มาบักเขือบัดนี้จ้า บักเขือ คือสิบ่ติดหน่วยให้ดอก มีแต่ดอกจ้า บ่มีหน่วยเลย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ Jeab แหน่เด้อ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงาน เบิ่งข้างหลัง อากาศดีดี อากาศดีคักจ้ามื้อนี้ ลาไปก่อน สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ